สุดยอดเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจของหญิงสาวสุดมั่น จากเด็กขายมะพร้าวข้างทาง สู่เส้นทางสายนางแบบ ลบคำสบประมาทเรื่องหน้าตาบ้านๆ ดึงเอาจุดด้อยมาเป็นจุดเด่น จนเป็นสาวไทยสายเลือดอีสาน ที่เจิดจรัสบนเวทีนางแบบระดับโลก พบกับโอปอพิไลวรรณ พิมพ์ภูลาด
กลับบ้านกันดีกว่า
ไปสวยมันไส้ ไม่ไล่ทางนู้นนะ
เออรู้สึกเครียดกลับบ้านดีกว่า
พยพยายามจะสวยโอ้แต่
อากาศข้างบนเป็นไงบ้างคะโอปอ
หนาวค่ะ
หนาวสวัสดีน้องโอปอคร
หนาวเออ สวัสดีค่ะน้องโอปอ
ับโอ้
สวัสดี
โอ
คุณผู้ชมครับต้องบ้อกงี้ครับว่าถ้าใครไม่รู้จักน้องโอปอ
ค่ะ
ค่ะ
ณวันนี้นี่คุณเชยแล้วนะฮะ
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ย้อนไปหลายเดือนแล้วมีการแชร์
อืม
ภาพนะฮะที่น้องถ่ายคู่กับนางแบบ หรือเป็นงานน้องงานนี้คนก็ตกใจ แต่ไอ้ที่ตกใจคือเราไม่ใช่เป็นคนสวยมาก
อืม
แต่เวลาที่เราแต่งหน้าเป็นนางแบบขึ้นมาแล้วเราดูมีอะไร
ใช่ค่ะ อืมอืม
แต่ที่ดีมากเลยคือน้องเป็นเด็กแบบบ้านๆมากจังหวัดอุดรใช่ไหม
อุดรค่ะ
อุดร
อืม
จ้ะ
นะฮะแล้วก็เป็นเด็กที่ขายมะพร้าวมาก่อน
ใช่ค่ะขายมะพร้าวมาก่อนคือตั้งแต่มปลายคือเราขายของช่วยที่บ้านนะคะแล้วตอนนั้นคือแบบเศรษฐกิจตั้งแต่ปี
อืม
สี่สิบ คือที่บ้านตกต่ำมาก
อืม
เราก็ต้องแบบทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยพ่อแม่ช่วยทางบ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทั้งแบบขายผลไม้หาบเร่ตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แล้วก็แบบขายมะพร้าว
อืม อืมอืม อ่า
ข้างข้างริมทางด่วนค่ะก็ขายมาแล้ว
ทาทางด่วนนี่คือทางด่วนเนี้ยเหรอฮะ
ทางด่วนที่จังหวัดอุดรค่ะ
อ๋อที่จังหวัดอุดร
ใช่ตามที่ว่าแบบพี่เห็นไหมเวลาถนนทางหลวงอะไรเงี้ยแล้วใช่ก็จะมีแบบอ่ารถเข็นหรือพวกกางร่มอะไรเงี้ยเราก็ไปขายแล้วก็โบกโบกโบก
อ่าถนนอ่า อ่า อืม
ค่ะ
อืม
โบก
หนึ่งในนั้นคือโอปอที่ไปขายกับเขาด้วย
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบสองย่างยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสองย่างยี่สิบสามขายมะพร้าวมาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยม
ใช่ค่ะมัธยม
ตอนนี้เรียนมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
เรียนเก่งด้วยครับคุณผู้ชมครับเรียนที่ไหน
อืม
เรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
แน
อืม
อื่ม
คณะ
เออ
คณะนิติศาสตร์
อืมอืมอืม
นิติศาสตร์
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมาแดงก็ตรงที่หนึ่งคือมีการแชร์รูปของน้องโอปอเนี่ยนะฮะในโลกออนไลน์เยอะมาก
ค่ะ
ทีนี้พอมันแชร์จากรูปหนึ่งปุ๊บอย่างที่บอกพอเห็นแล้วสะดุด ถ้าเป็นพี่พี่เห็นนะพี่ก็แชร์นะ
อืมอืม
พอมันแชร์ไปมันไม่หยุดไงเพราะโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไปเร็วมาก
ค่ะ
จนในที่สุดคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหน
อืมอืมอืมทำไมตัดสินใจแชร์เรื่องของตัวเองลงไป
หนูก็เลยเออ
อ่าครั้งแรกปอก็คือแบบมันใกล้สิ้นปีแล้วเราก็เลยมาคิดทบทวนว่าเออในปีหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรมาบ้างแล้ว
อืม อืม
หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ทำอะไรมาบ้าง เราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยอยากจะแชร์ตรงเนี้ยว่าขนาดเราอ่ะเราขายมะพร้าวข้างทางด่วน
อืมอืม อืม
ขายมะพร้าวริมทางอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จได้ในเนี่ยในถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือความมุ่งมั่นและความพยายามของเราก็เลยอยากจะจุดประกายให้น้องๆเด็กๆทั้งต่างจังหวัดหรือที่มีความฝันนะคะอยากให้น้องแบบ ก้าวที่จะกล้าที่จะแบบทำตามความฝันของตัวเองค่ะ
ค่ะ
คือน้องเนี่ยเป็นคนที่มีความฝันว่าอยากเป็นนางแบบมาตั้งแต่เด็ก
ใช่อยากเป็นอยากเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กแต่ว่าด้วยความแบบเราเป็นเด็กต่างจังหวัดไงคะแล้วเราคิดว่าแบบมันไกลมากที่จะเป็นนางแบบคือ
อืม อืม
เด็กไก่มะพร้าว
ที่บ้านรู้ไหมว่าว่าเราฝันอยากเป็นนางแบบ
ไม่ ไม่ไม่เราขนาดเรายัง
ค่ะ
เคยหิ้วมะพร้าวแล้วเดินไปเดินมาให้พ่อแม่ดูเคยไหม
แบบ ก็มีบ้างก็มาจาก
ก็มีแล้วเดินเป็นเดินเป็นนางแบบนี้เหรอ
inner คือหนูแฟชั่นตั้งแต่เด็กอะค่ะกางเกงเจเจลายกางเกงเจเจลายดอกขา
เออเออ
เออ
บานแล้วก็เสื้อตัวใหญ่ๆแบบฮิปฮอปมากบอก
เออ
เออ
เลยนั่นแหละแฟชั่นใช
เวลาไปขายของ
แต่น้องก็พยายามทุกอย่าง
่
ใช่ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ไปประกวดไปสมัครอะไรมาก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่สเปคของเขาอาจจะเราอาจจะไม่ใช่แบบไม่ได้สวยไม่ได้อะไรคือก็ยอม
เขาหมวยเกาหลีอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะเราก็รู้ว่าโอเคคือเราอาจจะไม่เหมาะกับเวทีนี้เวทีนี้เราก็เข้าใจคือเราไปเพื่อแบบไปหาประสบการณ์เฉยๆอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องไป
อืมอืม อืม
ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรกดดันตัวเองจนเกินไปการที่เราแบบกดดันอะไรมากๆอ่ะมัน มันจะทำให้เราแบบทำอะไรออกมาได้ไม่ดีอะค่ะพี่
อืมอืมอืม
คือคือความฝันต้องแยกกัน
จริง
ค่ะ
ความฝันกับความพยายามต้องแยกกัน
ๆใช่
อืม
บางคนมีความพยายามและความฝันไปพร้อมกันแต่โอกาสและเวลามันยังมาไม่ถึง
ค่ะ อืมอืม
ทำให้เหนื่อยตายยังไงมันก็ไม่มาแต่น้องเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งความพยายาม
ค่ะ ผิดหวังอืมอืม ค่ะ
โอกาส
อืม
ความสามารถมาหมดเลยแต่ความสวยไม่มี อ่ะไม่
มีนะเขาเหมือนซูชินะเออเออ
อันนี้พูดตรงๆคือน้องไม่ใช่เป็นคนสวยแบบที่เราชอบแบบแบบที่สังคมเขาชอบกันว่าโอ้โหเธอเป็นคนนางแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่มันมาได้ยังไงโอกาสแบบนี้
โอกาสแบบนี้ก็คือครั้งแรกเราก็ไปประกวดตามเวทีต่างๆก็อย่างที่บอกว่าตุ๊บเขาเรียกว่าตุ๊บตกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เออตุบตุบตุบแรงตุบ
ค่ะ
ค่ะตุ๊บแรงมากอย่างแรงแล้วคราวนี้แต่เราก็ไม่ได้แบบคิดว่ามันเป็นอุปสรรคไม่ใช่แค่ประกวดเวทีเวทีเดียวแล้วตกรอบแล้วคือไม่ไม่ลองเลย
แรง อืม อืม อืมอืม
หลายเวทีมากจนกระทั่งแบบวันใดวันหนึ่งต้องมีคนเห็นความสามารถและศักยภาพในตัวเรา
อืม
จนมีพี่ทีมงานที่เขาเป็นทีม cast ของ ที วี ซี ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นว่ามันมีงานงานตัวนึงแล้วเหมาะกับ
อืม
character เราเขาก็เลยส่งงานให้เราแล้วให้เราไปลอง
อืม
cast ดู
อืม
พอเราไป cast เสร็จปุ๊บ ตัวผลงานที่ที่ภูมิใจมากที่สุดนะคะก็เป็น ที วี ซี ของน้ำหอมที่ว่าเพิ่งทำตอนวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือ อันนี้ก็คือแบบทีมงานที่ไทยเขา
อืมอืม
เปิด cast เปิด cast ปุ๊บแล้วเราก็ไป cast คือ เราไม่ได้คาดหวัง
หวังไหมคะ
ก็
อืม
อืม
คือแบบหวังเล็กๆแต่ว่าเราทำด้วยความสุขความสนุกมากกว่าการที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไร wanna be แบบฉันต้องเป็นฉันต้องฉันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยบางทีมันกดดันตัวเอง
ค่ะ
อืมอืม
กดดันมากแล้วเราจะทำอะไรได้ไม่โอเคอะค่ะแต่ถ้าเราทำอะไรไปก็ตามแล้วแบบทำด้วยความสุขทำด้วยแบบ
อืม อืม
enjoy ไปเถอะทำไปผลมันเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่เราทำแล้วเรามีความสุขแค่นั้นแหละคือ เนี่ยผลที่ออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อืม แบบนี้ได้อืม
ใช่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือคือคือตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยน้องมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับต่างชาติแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะก็เป็น ที วี ซี น้ำหอมของ
ของใครฮะ
ของเดวิดเดวิดแบ็ค
เบคแฮมเนี่
เดวิดเบคแฮม
ค่ะใช่เป็น
ย
ที วี ซี
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสโอกาสหนึ่งอะค่ะจากเด็กขายมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่คิดว่าเราจะได้อย่างนี้อะค่ะได้รับโอกาสอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่ที่โอกาสแล้วก็ความมุ่งมั่นพยายามจริงๆค่ะ
ค่ะ
อืมงานที่ถือว่าเป็นงานที่คนรู้จักหนูมากที่สุดนี่คืองานจากจาก
นะคะ
ก็ก็มีหลายงานนะคะอย่างแบบเดิน Issue แบรนด์ของ
อ่าอิชูเป็น
อืม
L
แบรนด์ของดีไซเนอร์ไทย
ค่ะของพี่โรดค่ะพี่โรดพี่โรด
อืม อืมฮึ
Issue ของ อ่า Elle Fashion Week ของปีนี้อะค่ะนั่นก็เป็นงานที่ปอภูมิใจงานหนึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นงานเดินแบบ Hair Fashion Show ของ Davines Brand อันนี้จะเป็นอ่าแบรนด์ของอิตาลีอะค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ใช่แล้วก็ล่าสุดก็
นะ
ที วี ซี ที่เป็นแบบภูมิใจ
โอ้ระดับอินเตอร์ทั้งนั้นเลย
ภูมิใจมากที่สุดนะคะ
เรามีแรงบันดาลใจหรือไอดอลใครไหมที่รู้สึกว่าคนเนี้ยคือคนที่เราอยาก
อือฮึ
เป็น ฝันอยากจะเป็น
ครั้งแรกก่อนก็ต้องใกล้ตัวคือต้องเป็นนางแบบไทย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเอานางแบบฝรั่งมันแล้วแต่คนนะคะแต่ด้วยความชอบของเราคือเราชอบนางแบบไทยชอบความโหนความโหนกแก้มสูงความ
อืมอืม
หน้ากรามอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ค่ะแบบ Asian เนาะ
กรอบหน้าชัดๆ
ใช่ชอบความ
อืม
อืมอืม
Asian ความเป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพี่ยุ้ยรจนาเป็นไอดอลของเราคือแบบ
อืม
ค่ะ
ในเรื่องผลงานจากเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะพี่เขาก็เป็นคนอีสานเหมือนกันมีโครงหน้าอะไรคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
อืมอืม เห็นบอกว่าเป็นติ่งเขาตามเขาตลอดเลยเมื่อก่อนนี้ตามเขาแบบเป็นแฟนคลับเขาด้วยฮะ
ติ่ง ใช่ค่ะเป็น เอฟ ซี แบบมากอะเวลาพี่เขาไปไหนก็จะปลื้มคือเราไม่ได้มองพี่เขาว่าเราจะต้องแบบไปเทียบเคียงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว
เออเออเออ อืม
แต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเรามองพี่เขาเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าในในเรื่องแบบผลงานเรื่องแบบความสามารถศักยภาพของพี่เขาอะพี่เขามี
อืม อืม
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือแบบคนไทยอาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นศักยภาพของพี่เขาเท่าไหร่ในตอนนั้นเพิ่งมาเห็นระยะหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมก็เลยไปเรียนเดินแบบกับเขาด้วย
ใช่ค่ะแรกๆก็ไปเรียนกับพี่ยุ้ยรจนาเพราะว่าพี่เขาเคยผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วเดินแบบเดินแฟชั่นระดับโลกมาแล้วเขาน่าจะเรียนรู้หรือให้คำแนะนำอะไรเราได้ซึ่งพี่เขาก็ให้คำแนะนำเราดีค่ะทั้งการใช้ชีวิตเพราะพี่เขาเคยประสบประสบปัญหาใช่เคยสังคมอะไรอย่างเงี้ยใช่เรา
อืม ติดยาเคย ชีวิตตกต่ำอืมอืมอืม
เรามองว่าเป็นแบบเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้เรียนรู้จากพี่เขา
อืม จากชีวิตเขานะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
หนูเรียนหนู
แต่เห็นว่ากว่าจะถึงวันนี้ก็ โอ้โหโดนดูถูกมาเยอะมากในส่วนของโอปอเอง
ใช่
ใช่
อืม
อืมยังไงบ้างคะ
ค่ะโดนเหมือนกันก็เรื่องหน้าตาอย่างเงี้ยก็เรื่องแบบอ่าหน้าเหลี่ยม
อืม
เอ่อหน้าอะไรนะหน้าขี้กระปอมอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เออเออเออ
แปลว่าอะไร
แรงตัวตัวแรงโก้อะค่ะพี่เคยเห็นตัวแรงโก้
ใจร้ายมากเลย อ๋อ
อ๋อตัวแลงโก้ในการ์ตูนคล้ายๆตุ๊ก่แกน่ะเหรออ๋ออ๋อ
ไหมคะ ใช อืมคล้ายๆตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สวยออก
นั่นนั่นแหละก็สวยในแบบนอกโลกไง
วันหลังใครว่าหนูตบปากเลยฉันสวยจะ
เออ
ตอนนี้
ตายตัวแลงโก้มันไม่น่าเกลียดตรงไหน
เอาความสำเร็จของน้องนี่แหละ
ค่ะ
เออ
ฟาดหน้าเข้าไปเออ
ค่ะตอนนี้ก็คือคนที่เขาล้อคนที่เขาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าที่จะมาพูดอะไรให้เราแล้วเพราะเราสามารถพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็
อืม อืม
อืมอืม
ทำได้แล้วงานส่วนหนึ่งที่เราได้นะคะงานต่างประเทศเนี่ยคือ ได้เพราะหน้าตาอย่างเงี้ยแหละค่ะถึงได้ค่ะก็เลยไม่คิดว่าจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรไปทำอะไรเพิ่มเติมเพราะ
อืม
ค่ะ
อืม
ว่าส่วนหนึ่งที่ได้งานหนูมองว่าเนี่ย
ค่ะ
ต้องได้อย่างนี้
คือความเป็นธรรมชาติ
อันนี้ไม่ศัลยกรรมนะ
ใช่
ใช่ใช
จ๊ะใช่ไหม่คะ
ค่ะใช่
นะ
อืม
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกถึงคนที่กำลังท้อใจหน่อยไหมครับในทุกอาชีพครับไม่ใช่แต่นางแบบเท่านั้นฮะ
ค่ะก็อยากจะบอกอ่าน้องๆหรือใครที่กำลังท้อแท้นะคะว่า ปีใหม่แล้วก็ขอให้แบบตั้งจุดมุ่งหมายเป้าหมายว่าจริงๆแล้วใจเราต้องการอะไร
อืม
แล้วทำมันให้เต็มที่อะค่ะแล้วสักวันมันจะต้องเป็นวันของเราอย่างที่ปอบอกอะค่ะว่าขอแค่
อืม
กล้าแล้วก้าวต่อไปอะมันจะไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
คำถามสั้นๆท้ายสุดและคิดว่าอนาคตของตัวเองจะไปถึงไหนครับ
ตอนนี้คือปอมีความสุข enjoy กับทุกสิ่งที่ทำและอยู่กับปัจจุบันมากที่สุด
อืม อืม
ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปไกลแค่ไหนแต่เรามุ่งมั่นพยายามค่ะโอกาสและ
อืม
ประสบการณ์มันจะทำมันจะสอนเราแล้วก็
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ก็คือสอนให้เราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่
อืมแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
คือเรามีความสุขในสิ่งที่เราเป็นอยู่แบบนี้
ใช่อยู่กับปัจจุบันมีความสุขและเต็มที่กับมันก่อน
นะครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากได้ไอเดียอะไรดีๆจากน้องเยอะมากอย่างน้อยพี่ก็เป็นนางแบบได้
ค่ะ
<laughs> แม้ว่าพี่จะผ่านมีดหมอมานับไม่อั้นแล้ว
ได้คนแต่ละคนก็สวยไม่เหมือนกันใช
สวยไม่เหมือนกันถูกต้องขอบ่คุณน้องโอปอหรือว่าน้องพิไลวรรณพิมพ์ภูราชมากๆครับขอบพระคุณมากครับโอปอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องโอปอ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะขอเราไปต่อขากันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเดินแบบกันช่วงหน้า
สูงมาก
มีข่าวมาเมากันต่อสักครู่ค่ะ